ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนอุดมวิทยา โรงเรียนแห่งคุณภาพ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม บนพื้นฐานความเป็นไทย
อุดมวิทยาพร้อมใจเป็นหนึ่งเดียว อุดมวิทยาสามัคคี อุดมวิทยาหัวใจเป็นหนึ่งเดียว อุดมวิทยาสามัคคี เราจับมือกันเพื่อเรียน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณครูชื่อคุณครูธัญรัตน์สายใหม่ ค่ะ วันนี้อยากจะให้เราทั้งสองคนช่วยแนะนำกิจกรรมโรงเรียนให้คุณครูและเพื่อนๆได้รู้จักกันได้ไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายธงชัยกรทิไกรครับ ชื่อเล่นชื่อปัง กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1 Hello, my name is ธงชัยกรทิไกร My nickname is ปัง I'm study มัธยม 4/1
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชัยพร ยิ่งใส ชื่อเล่นชื่อไอซ์กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1 Hello, my name is ชัยพร ยิ่งใส My nickname is I am study มัธยม 4/1 วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำโรงเรียนอุดมวิทยา ให้รู้จักตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันค่ะ
ประวัติและความเป็นมาของโรงเรียนอุดมวิทยา โรงเรียนอุดมวิทยา เดิมชื่อโรงเรียนอนุบาลอุดมวิทยา ตั้งอยู่ที่ 247 หมู่ 1 ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เมื่อปีพุทธศักราช 2505 เปิดเป็นสถานรับเลี้ยงเด็ก รับเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปี 6 เดือน ในวันที่ 6 พฤษภาคม 2506 ได้ขออนุญาตเปิดเป็นโรงเรียนอนุบาลอุดมวิทยา โดยมีนายสิงห์และนางถนอมบุญยสิทธิ์ เป็นผู้รับใบอนุญาต นางสาวสมหมายบุญยสิทธิ์ ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ ทั้งนี้อยู่ในความอุปถัมภ์ของพณท่านพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ และคุณหญิงอุดมลักษณ์ศรียานนท์ ปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนอุดมวิทยา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับเตรียมอนุบาล ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ปัจจุบันโรงเรียนมีจำนวนผู้บริหาร ครู และบุคลากร จำนวน 158 คน ดังนี้ ผู้บริหารจำนวน 9 คน ครู 106 คน ครูต่างชาติ 9 คน ผู้ช่วยครูอนุบาล 11 คน นักการภารโรง 13 คน พนักงานขับรถ 10 คน จำนวนนักเรียน 1,650 คน อาคารเรียนมีทั้งหมด 5 อาคารเรียน 1. อาคารบุญยสิทธิ์ มีจำนวน 21 ห้องเรียน 2. อาคารประสานสมบัติ มีจำนวน 8 ห้องเรียน 3. อาคาร 40 ปี มีจำนวน 12 ห้องเรียน 4. อาคารถนอมสิงห์ มีจำนวน 10 ห้องเรียน 5. อาคารสมสมร มีจำนวน 65 ห้องเรียน สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน รูปดอกบัวสีแดง มีรวงข้าวโค้ง 6 รวง ล้อมรอบ อักษรย่อ คือ ออ่าง วแหวน ปรัชญาโรงเรียน ปัญญา นรานัง รัตนัง ปัญญาเป็นแก้วอันประเสริฐของนรชน คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี กิจกรรมเยี่ยม เปี่ยมจริยธรรม สัมพันธ์ชุมชน สีประจำโรงเรียน สีส้ม สีเขียว สีส้มหมายถึง วันพฤหัสบดี ซึ่งหมายถึง ครู สีเขียว หมายถึง ความเจริญงอกงามของต้นไม้ เปรียบเสมือนความก้าวหน้าทางวิชาการ ประจำโรงเรียน ดอกเฟื่องฟ้า หมายถึง มีความอดทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศ เมื่อออกดอกจะมีความสวยงามสดชื่น แจ่มใส โรงเรียนอุดมวิทยา มีโครงสร้างผู้บริหารดังนี้ นางสาวสมหมายบุญยสิทธิ์ ตำแหน่งผู้รับใบอนุญาต นางศรีสมร ทรัพย์กมล ตำแหน่งรองผู้รับใบอนุญาต รองศาสตราจารย์ ดร.ทัศนา แสวงศักดิ์ ตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิ นายสมาน บุญยสิทธิ์ ตำแหน่งผู้จัดการ นางสมพร ปั้นโต ตำแหน่งรองผู้จัดการ นางเสมอใจ วุฒมี ตำแหน่งรองผู้จัดการ นางพูนทรัพย์ พ่วงนาคพันธ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการ นายกฤษดา บุญยสิทธิ์ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการ
ลำดับต่อไปนะครับ ผมจะพาไปเยี่ยมชมกิจกรรมของน้องๆอนุบาล ระดับประถมและระดับมัธยมครับ
รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนของเราที่จัดขึ้นในระหว่างปีการศึกษาค่ะ
ครับ และไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัชชาสังกระจ่างอยู่ชั้นอนุบาล3/1โรงเรียนอุดมวิทยาค่ะ Morning everyone, what day is today? Today is Good job. Today is Monday. ขอเชิญเพื่อนๆ น้องๆ อนุบาล1อนุบาล2อนุบาล3ขึ้นมาออกกำลังกายได้แล้วค่ะ
ครับและนี่นะครับก็คือภาพบรรยากาศการออกกำลังกายตอนเช้าของน้องๆอนุบาลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
หนูชื่อเด็กหญิงณัชชาแสงกระจ่างค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเล่นชื่อน้องเอยค่ะ
อยู่อนุบาลชั้นอะไรคะ
อยู่อนุบาล3/1ค่ะ
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กชายภาคภูมิสุขเกษมครับ
ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อเล่นชื่อน้องโฟครับ
อยู่อนุบาลอะไรครับ
อยู่อนุบาล3/1ครับ
ครับ
เมื่อกิจกรรมตอนเช้าน้องทำอะไรกันบ้างเอ่ย
กิจกรรมยามเช้าเพลงอาเซียนค่ะ
ทำทุกวันหรือเปล่าคะ
ทำทุกวันยกเว้นวันศุกร์ เล่นการละเล่นแบบไทย
เช่นอะไรบ้างครับ
เล่นลินีข้าวสารกับมอนต้นผ้าค่ะ
ครับ วันนี้พี่อยากให้น้องๆ พาพี่เยี่ยมชมกิจกรรมน้องอนุบาลได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ค่ะงั้นไปดูกันเลย
ไปครับ
สิ่งใหม่ๆ มีอนาคตไว้เป็นรางวัล เราจะตั้งใจและไม่ท้อไม่หวั่น เดินไปหาความฝันของพวกเรา อุดมวิทยาพร้อมใจเป็นหนึ่งเดียว อุดมวิทยาสามัคคี อุดมวิทยาหัวใจเป็นหนึ่งเดียว อุดมวิทยาสามัคคี
ค่ะและนี่ก็เป็นกิจกรรมของน้องๆอนุบาลนะคะ โรงเรียนอุดมวิทยาค่ะ ใน 1 วันนะคะ เด็กๆจะต้องเรียนทั้งหมด 6 กิจกรรมนะคะค่ะและก็คือ 1 กิจกรรมเคลื่อนไหวเข้าจังหวะนะคะ ซึ่งเราจะทำกันในตอนเช้านะคะ ส่วน 2 นะคะกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ 3 กิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ 4 กิจกรรมเสรีนะคะ 5 กิจกรรมสร้างสรรค์หรือวิชาศิลปะของน้องๆอนุบาลนะคะ ส่วน 6 เป็นเกมการศึกษาค่ะ ค่ะ แล้วก็ทั้ง 6 กิจกรรมนี้นะคะ ก็จะส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ก็คือด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ สังคม และสติปัญญานะคะ ค่ะ และต่อไปเราจะพาไปเยี่ยมชมการเรียนการสอนของน้องๆอนุบาลนะคะ
ลำดับต่อไปน้องจะพาพี่ไปเยี่ยมชมที่ไหนครับ
ของครับ
ครับ
น้องอนุบาลสองอยู่ไหนนะ
มันมืดแล้ว
พาพี่ไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ไปกันเลย มา เร็ว
เชิญครับ
อนุญาตครับ
อ้าว มีพี่มาหา สวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่ก่อน
วันนี้เราพาน้องอนุบาลมาเยี่ยมชมการเรียนการสอนของน้องอนุบาลค่ะ
คุณครูกำลังสอนวิชาอะไรอยู่เหรอครับ
คุณครูกำลังสอนศิลปะอนุบาลนะครับ ตอนนี้
ขอทราบชื่อคุณครูหน่อยครับ
ผมชื่อคุณครูวิษณุพันจันทร์นะครับ สอนวิชาศิลปะอนุบาลนะครับ วันนี้น้องๆจะได้ เรียน อะไร นี่ครับ สีอะไร สีอะไรล่ะ
คือบรรยากาศการเรียนการสอนวิชาศิลปะของน้องๆอนุบาล2ครับ
ทำยังไงเนี่ย
ค่ะ ระดับต่อไป
ทำยังไงทำยังไงถึงเป็นภาพนี้ทำยังไง
ไปที่อนุบาล3ค่ะ
ใช้สีทำอะไร หยดลงไปใช่ไหม
กำลังเรียน
หยดลงไปแล้วครับ
กับเราซื้ออยู่ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
พับแบบนี้
เราไปดูกันเลย
เสร็จแล้วเราก็เปิดออกมา นะครับมันเป็นภาพแบบนี้นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาเป่าสีครับนักเรียน
เรา
小朋友们，你们好。今天哥哥เก่งมาก 棒
很棒
很棒ทำยังไงคะ
很棒
很棒
เป็นหนึ่งเดียวอุดมวิทยาสามัคคี อุดมวิทยา
เชิญค่ะ
อาจารย์ครับผมจะขอยืมน้องประถมสักหนึ่งคนเพื่อพาเยี่ยมชมบรรยากาศการเรียนการสอนชั้นประถมได้ไหมครับ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
คนไหนดีคะ
คนไหนดีลูก ใครคะบอกพี่ คนไหนปามี่คะคนไหนปามี่โอเค เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงสุจิราพิสุทธิ์กิจจาพรชื่อเล่นชื่อน้องปามี่ค่ะ
ค่ะ น้องศึกษาอยู่ชั้นอะไรคะ
ป.2 ค่ะ
พี่อยากให้น้องปามี่พาพี่ไปดูกิจกรรมการเรียนการสอนของน้องระดับชั้น ประถมได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะพาพี่ไปดูหน่อยนะคะ
น้องปามี่ครับชั้นนี้มีปอะไรเรียนบ้างครับ
มีป.1 กับป.2 ค่ะ
แล้วชั้น 4ล่ะคะ
ชั้น 4แล้วลูก
ป.3 กับป.4
แล้วชั้น 5ล่ะคะ
ป.5
มีป.5 นะคะ อ่ะเดี๋ยวพาไปเยี่ยมชมหน่อยนะคะไปเลยค่ะ
น้องปามี่ครับแล้วฝั่งนี้ปอะไรเรียนครับ
ป.3
แล้วฝั่งนี้
นี่นะคะ
ป.4
เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยนะคะ
เตรียมตัวสบายออกจากกัน1 2 3
ต่อไปหนูจะพาคุณครูไปไหนคะ
อาคารประสานสูงก่อนค่ะ
ห้องเรียนพี่ปไหนคะ
พี่ป.6 ค่ะ
โอเค
ไปกันเลย
ไปกันเลย 2 3 4ค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศการเรียนการสอนของระดับประถมศึกษานะคะซึ่งมีการจัดการเรียนการสอนที่สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนค่ะ
ครับและลำดับต่อไปนะครับเราจะพาไปเยี่ยมชมการเรียนการสอนของระดับมัธยมครับซึ่งมีการแบ่งแยกชั้นการเรียนดังนี้ครับ
สำหรับมัธยมศึกษาตอนต้นจะอยู่อาคารดุลยศิษย์และมัธยม 4 จะอยู่อาคาร 40 ปี ส่วนมัธยม 5 และ 6 จะอยู่อาคารถนอมสิงห์ค่ะ ตามมาทางนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันค่ะ
ค่ะ
ที่มีใจความเป็นคำถาม เพื่อต้องการคำตอบ
กล่าวให้ถูกต้องเกี่ยวกับอะตอมครับจำได้ไหมครับว่า อะตอมเป็นอัลฟาเล็กสุดใช่ไหมครับ คราวนี้ข้อใดล่ะครับ ไม่ถูกต้องครับ1 2 3ครับ กอไก่ถูกต้องครับธาตุชนิดเดียวจะมีจำนวน
อุดมวิทยาสามัคคี
โรงเรียนอุดมวิทยาขอแสดงความยินดีกับสิบตรีอัครินทร์ กิจวิจารณ์ แชมป์เหรียญทองซีเกมส์ครั้งที่ 28 ประเทศสิงคโปร์ครั้งล่าสุด และนายชัชวาล ขาวละออ แชมป์ซีเกมส์ครั้งที่ 24 จังหวัดนครราชสีมา ครูผู้สอนเทควันโด โรงเรียนอุดมวิทยา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตคุณครูนะครับ
ได้ครับ
คุณครูชื่อคุณครูอะไรเหรอครับ
ผมชื่อณัฐวุฒิครับตันติจิตอาคีชื่อเล่นครูตินครับ
คุณครูกำลังสอนวิชาอะไรอยู่ครับ
สอนวิชาเทควันโดครับเป็นศิลปะป้องกันตัวของประเทศเกาหลีใต้นะครับใช้มือและเท้านะครับป้องกันตัวกีฬาชนิดนี้ก็เป็นกีฬาที่บรรจุในกีฬาโอลิมปิกด้วยนะครับแต่ตอนนี้เราก็มาสอนน้องๆให้รู้จักทักษะเบื้องต้นครับในการทำเทควันโด
ขออนุญาตนะคะ ตอนนี้กำลังสอนเกี่ยวกับอะไรคะ
ตอนนี้แหละครับ ตอนนี้ผมให้น้องๆนั่งสมาธิก่อนครับ เพราะว่าก่อนเรียนต้องนั่งสมาธินะครับเพื่อให้จิตใจเขานิ่ง เพราะว่าเด็กเนี่ยบางทีถ้าสมาธิไม่นิ่งเขาก็จะเล่นนะครับ เพราะว่ากีฬาชนิดนี้เป็นกีฬาต่อสู้ ถ้าเขาไม่มีสมาธิหรือว่าเขาเล่นเนี่ยมันอาจจะเกิดอันตรายได้ ตรงนี้เราต้องระวังให้ดี
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณครูชื่อคุณครูอะไรเหรอครับ
ชื่อครูอัชราวดีงามขำค่ะ
และคุณครูกำลังสอนวิชาอะไรอยู่เหรอครับ
วิชาพุทธศาสนาอยู่ค่ะกำลังสอนนักเรียนเรื่องการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์
ค่ะเดี๋ยวต้องขออนุญาตนะคะคุณครูทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะนักเรียนเดี๋ยวเราจะเรียนวิชาพุทธศาสนากันเกี่ยวกับการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ทีนี้นักเรียนเวลานักเรียนไปวัดเนี่ยนักเรียนจะเจอพระ เจอพระสงฆ์เจอพระพุทธรูปและเวลาเราไปเจอพระเราก็จะมีการกราบกันใช่ไหมคะ ทีนี้การกราบพระเนี่ยเราก็จะมีการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ก็เริ่มด้วยการอัญชลี วันทาอภิวาทเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนลองทำดูพร้อมด้วยเพราะว่าคุณครูเป็นผู้หญิงนะ นั่งวางไว้ท่าเตรียมท่าเตรียมก็คือมือวางไว้บนหน้าตักลูกอัญชลีอัญชลีคือพนมมือไว้ที่กลางอกรูปดอกบัวตูม อัญชลีนะวันทาก้มศีรษะลงไปนิ้วโป้งอยู่วางคิ้ว อภิวาทกราบลงไปที่นี้กราบผู้ชายศอกต่อเข่าผู้หญิงค่อมเข่านะคะนับ1 2 3ในใจเลยลุกขึ้น
ครับและนี่นะครับก็คือบรรยากาศการเรียนการสอนวิชาพระพุทธศาสนานะครับ
อะไรก็ตาม
ค่ะและลำดับต่อไปนะคะเราจะพาไปเยี่ยมชมห้องเรียนคอมพิวเตอร์ค่ะ
ความทุกข์ทั้งหลายก็
ขออนุญาตค่ะ
เพื่อนๆทั้งหมดทำความเคารพคุณครูค่ะ
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศการเรียนการสอนของวิชาคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนอุดมวิทยาครับ
ค่ะ แล้วต่อไปนะคะเราจะพาไปเยี่ยมชมห้องนาฏศิลป์นะคะของโรงเรียนอุดมวิทยาค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะคุณครูผู้สอนนะคะแล้วก็นักเรียนทุกคนนะคะโอกาสหน้าเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
เพื่อนๆทั้งหมดขอบคุณคุณครูค่ะ
เท้าดัดแขนดัดขาแต่นี้เป็นช่วงของการดัดแขนนะคะหนูก็ต้องเอามือประสานกันแล้วดันออกไปเอาขาหนีบ หนีบไว้หนีบหนีบหนีบให้ติดกัน หนีบไว้ให้ติดเสร็จเรียบร้อยหนูก็นับไปตอนนี้นับไป20 ครั้ง พร้อมค่ะ 1 2 3 4 1 2 ตะเติง3ตะเติง4ตะเติง5ตะเติง6ตะเติง7ตะเติง8ตะเติง9ตะเติง3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 1 2 3
ครับวันนี้นะครับครูจะสอน การตีโปงลาง ในเพลงลายโปงลางซึ่งตัวโน้ตเราได้แจกโน้ตไปให้นักเรียนท่องเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับเดี๋ยวครูจะลองสาธิตตีให้ดูนะครับ โอเคนะ ครับ ก็เดี๋ยวจะให้นักเรียนนะครับลองตีดูตามที่ครูได้สาธิตเมื่อสักครู่ ลองดูครับ ลายโปงลาง
และนี่ก็คือห้องวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนอุดมวิทยาค่ะ
ครับเราไปดูบรรยากาศการเรียนการสอนกันเลยครับ
วันนี้เราจะเรียนเรื่องการสกัดเซลลูโลสวิธีการทำคือเราชั่งเซลลูโลสที่ได้จากต้นกก 50 กรัม ละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เป็นสีดำอย่างนี้นะ ที่ได้สีดำพอเสร็จแล้วเราย่อยประมาณ 6 ชั่วโมง จากนั้นเราล้างแล้วก็มาแช่ไฮเตอร์ นะเพื่อทำการฟอกสี เราก็จะได้เซลลูโลสที่เป็นแผ่นเป็นเส้นขาว
และต่อไปนี้เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นระหว่างปีการศึกษา กิจกรรมบอมทูเบล เป็นกิจกรรมที่สร้างจิตใต้สำนึก และสมาธิให้กับเด็กๆ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอสาหัง มะยังพันเต สุจิระ ปรินิพ พุตัมปิตัง
กิจกรรมวันสำคัญผู้ให้กำเนิด วันคณิตศาสตร์พาเพลิน กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมวันพ่อ กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมวันเด็ก กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมวันเข้าค่ายพักแรม กิจกรรมกีฬาสี เป็นกีฬาที่สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ และเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรง
ค่ะ และนี่ก็คือกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนอุดมวิทยาในแต่ละปีการศึกษานะคะ คุณครูต้องขอขอบคุณเด็กๆทั้งสองคนที่พาคุณครูเยี่ยมชมโรงเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเรา3คนต้องขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เราจะทำดีและจะสามัคคีกัน เพราะเราคืออุดมวิทยา รวมใจมันคงธงสมเขียวเด่นสง่าเพราะ